เรื่องตึกเรื่องอะไรนี่เราไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะตึกสูงนี่เยอะมากนะครับ ฟุตบาทที่เราอยากเจอกันก็แบบนี้นะครับที่คนไทยใฝ่ฝันนะครับไปเมืองนอกเมืองนาอยากดู บ้านเมืองเขาเป็นยังไงและอยากรู้ว่าบ้านเมืองเราจะเป็นเหมือนอย่างเขาไหมอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ ที่ดีเลยนะครับทุกคนนะครับ แต่ก็ ยังมี สิ่งหนึ่งที่ยังแก้กันยังไม่ได้เรื่องรถยนต์นะครับที่เวลาคนจะข้ามทางม้าลายหรือว่าจะเดินข้ามทาง ซอยเนี่ย ไม่ค่อยจะหยุดนะครับ สวัสดีครับ เช้านี้จะพามาเดิน ดูนะครับฟุตบาทหรือว่าถนนหนทางในย่านสีลมนะครับ ที่นี่เลยนะครับก็คือ บี ที เอส ศาลาแดงนะครับผมกำลังจะเดินไปทางสีลมซอยหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมจะไปที่ ตลาดเช้าพัดพงนะครับตลาดเช้าพัดพงก็จะมีขายกันช่วงเช้า ตีห้าจนถึงประมาณสักเก้าโมงเช้านะครับแต่ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดู ความเปลี่ยนแปลงของ ย่านสีลมฟุตบาททางเดินเนี่ยนะครับ ต้องบอกให้เลยว่า ใกล้เคียงญี่ปุ่นก็ไปทุกทีแล้วนะครับ น่าจะเป็นนะครับ ย่านที่ฟุตบาทดีที่สุดในประเทศไทยนะเท่าที่ผมเคยเห็นมา นี่นะเขาจะมีทางลาดทางแบบนี้ขึ้นมาแบบอันนี้นึกถึงญี่ปุ่นเลยนะครับ เรื่องตึกเรื่องอะไรนี่เราไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะตึกสูงนี่เยอะมากนะครับ ฟุตบาทที่เราอยากเจอกันก็แบบนี้นะครับที่คนไทยใฝ่ฝันนะครับไปเมืองนอกเมืองนาอยากดู บ้านเมืองเขาเป็นยังไงและอยากรู้ว่าบ้านเมืองเราจะเป็นเหมือนอย่างเขาไหมอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ ที่ดีเลยนะครับทุกคนนะครับ แต่ก็ ยังมี สิ่งหนึ่งที่ยังแก้กันยังไม่ได้เรื่องรถยนต์นะครับที่เวลาคนจะข้ามทางม้าลายหรือว่าจะเดินข้ามทาง ซอยเนี่ย ไม่ค่อยจะหยุดนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้นี้บอกให้เลยว่าก็ จริงๆอะถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นนะอันนี้ต้อง บอกทุกคนก่อนนะครับไม่ได้ว่าญี่ปุ่นดีอะไรกว่าบ้านเราแต่สิ่งที่เขาดีเราก็ต้องนำมาเปรียบเทียบกันนะครับ อ่าเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดถ้าจะเปรียบเทียบแบบนั้นนะครับอันนี้ต้องกราบขออภัยถ้าเกิดว่า เอ่อบูลลี่บ้านเราหรือว่าไปเปรียบเทียบกับประเทศเมืองนอกเมืองนานะครับแต่เราก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนเรื่องฟุตบาททางเดินเนี่ยนะครับทุกคนนะก็ดูแล้วดีแล้วนะครับนี่นะฮะ สวยงามเลยนะครับเนี่ย เป็นย่านที่ ที่ดีที่สุดนะฮะเท่าที่ผมเคยเจอมา เอาเป็นว่าในประเทศไทยหรือเปล่านะ อันนี้รถจอดเสียนะครับรถแท็กซี่ ทางลาดนะครับ ทางลาดที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงเนี้ย ทำได้สวยเลย นะครับ ก็ยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะฮะทางม้าลาย ขนาดนี้แล้วยังไม่ค่อยไว้ใจรถเราจะหยุดให้หรือเปล่า ต้องระมัดระวังกันพอสมควรเลยนะครับ ทางเหลืองๆนี่ก็เป็นทางเดินนะครับสำหรับ ผู้พิการทางด้านสายตา ตรงนี้นะครับ ทุกคนนะ ตรงนี้ ที่ว่าเป็นฝาท่อระบายน้ำเขาจะทำตรงนี้ผมเคยเจอหลายประเทศที่เขาทำแบบว่าเออทางที่ทางเดินคนพิการเนี่ย แล้วก็จะ มาติดกับฝาท่อระบายน้ำอันนี้ใช่เลย อันนี้ชอบชอบนะฮะไม่ได้ละทิ้งรายละเอียดนะครับ ทางข้ามทางม้าลายตรงนี้ก็เป็นทางลาดนะฮะไม่ใช่ว่าเดินก้าวขาลงไปตกฟุตบาทขาแพงอีกนะครับ ทางฟุตบาทบ้านเรานี่ก็ แดงขาวชัดเจนแต่ก็อย่างว่านะครับรถไม่ค่อยจะหยุดเลยนะ อันนี้เป็นสิ่งสิ่งที่ บอกให้เลยว่า น่าจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้ได้นะครับ ทุกคนนะช่วยๆกันเลยนะ อยากให้แบบว่า คนรอข้ามเนี่ยรถต้องชะลอต้องหยุดแล้วนะเนี่ยโหยิ่งมอเตอร์ไซค์นี่บอกให้เลยอันนี้อะไรที่มันไม่ดีก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับทุกคนนะ คือขับไม่สนใจอ่ะ คนข้ามทางม้าลายนี่ก็ต้องรอรถว่างนะ แต่ก็มีนะครับบางคนนี่เรียกว่า ชะลอมาแต่ไกลก็มีนั่นก็ดีเกินนะครับ ตอนนี้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับจะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งตลาดเช้า นะครับของ ย่านพัฒพงศ์หรือว่าสีลมนะครับเป็นตลาดเช้าของ เรียกว่า พนักงานออฟฟิศเรียกว่าขวัญใจออฟฟิศเลยนะมาดูกันตรงนี้ด้วยนะดูต่อเลย ฟุตบาท ชอบชอบ ก็บอกให้เลยชอบมากนะครับ กลางคืนนี้น่าจะเป็นแหล่งบันเทิงแหล่งอะไรที่เขา มาเที่ยวกันแถวนี้ก็อาจจะมีขยงขยะนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดนี่เขาก็ มาเก็บกวาดกันทุกเช้าเลยนะอีกสักพักหนึ่งก็จะเตียนโล่งเลยนะพวกขยะพวกอะไรที่เราเห็นเป็นถุง กระดาษเป็นถุงพลาสติกเป็นแก้วน้ำที่มันหลงๆที่ว่าทิ้งกันยามค่ำคืนก็จะหมดไปนะครับ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟร้านนี้ขายดีมากเลยนะครับทุกคน นี่ถนนพัดพงนะฮะถนนกลางคืนไม่เคยหลับนะครับที่นี่นะฮะแต่กลางวันก็ยังไม่หลับเลยนะ เป็นตลาดบอกให้เลยว่าโอ้โหของกินนี่ เลือกสรรได้ตามอัธยาศัยกันเลยทีเดียวนะครับ อือหือนี่นะ เรามาเดินดูกันเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยในตลาด เนื้อขายแคนตาลูปอร่อยๆเลยนะครับ หลังจากที่เราดู ความเจริญของกรุงเทพย่านสีลมแล้ว เทียบกับเมืองที่เจริญได้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศตรงนี้เท่านี้ก่อนนะครับทุกท่านนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมขอขอบคุณอย่างสูงครับ